เปิดโพสต์แรกนนกุลหลังเสร็จงานพ่อแอฟทักษอรทำแฟนคลับแพ้ใจ พ่อไมโครเวฟโดนตกแล้ว โพสต์อินสตาแกรมครั้งแรกแล้ว นับตั้งแต่ไปช่วยงานศพ งานสวดอภิธรรมศพของคุณพ่อแอฟทักษอรทุกคืนสำหรับนนกุลชานนท์โดยเจ้าตัวอัปเดตภาพชุดใหม่เคลื่อนไหวเป็นภาพน่ารักน่ารักแอบเหงา พร้อมบรรยายว่าชีวิตมันขมดื่มนมและกัน คาดว่าเป็นการให้กำลังใจตนเองไปด้วย ด้านชาวเน็ตให้กำลังใจเช่น เมื่อก่อนชานนท์หรือนนกุลไม่เคยอยู่ในความสนใจ พอได้เห็นการวางตัวบุคลิกภาพที่ดูดีในงานของคุณพ่อแอฟบอกเลยว่ารักชายหนุ่มคนนี้เป็น เอฟ ซี เลยค่ะ ขอให้วางตัวดีมีวุฒิภาวะแบบนี้ตลอดไปนะคะ เราก็แพ้เลยจากเชียร์อีกคนมาเจองานนี้ คุณพ่อแอฟห้าวันยอมเลยประทับใจและไม่จับจิ้นยอมรับว่าจริง เราว่านนกุลของแท้ พ่อไมโครเวฟโดนตกแล้ว ออกไม่ได้เลย ดูคลิปในงานคุณพ่อของคุณแอฟ จากคนที่ไม่รู้จักไม่เคยติดตามละครซีรีส์ใดๆ มันสัมผัสได้ถึงความจริงใจ ความน่ารัก ปลื้ม ดีต่อใจ ประหนึ่งพระเอกไปงานศพพ่อของนางเอก มันอินนอกจอไปเลย ขอเป็น เอฟ ซี อีกคนนะคะ รอ support ทั้งสองคนนะคะ ประทับใจทั้งห้าวันที่น้องนนท์ทำ สุภาพบุรุษพระเอกในจอและนอกจอ support ทุกเรื่องค่ะ